ทีนี้ ในใบของเรานะครับจะมีให้เติมคำในแต่ละช่องนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาพวกเรา มาทำความรู้จักกับอวัยวะของพืชนะครับแต่ละส่วน นักเรียนมาดูกันว่าบนสุดเขาชี้ไปที่อะไรครับ บนสุดชี้ไปที่ผลนะครับของนักเรียนอาจจะเป็นต้นมะเขือเทศนะครับแต่ของคุณครูเท่เนี่ยจะเป็นต้นพริกนะครับ พริกผลพริกอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขียนคำว่าผลลงไปนะครับ ผล เขียนคำว่าผลลงไป ช่องบนสุดเลยนะครับของพวกเรานะ ของพวกเรา เขียนคำว่าผลลงไป
เขียนตรงเขียนต้นมะเขือเทศเหรอคะ
ใช่ครับ เขียนคำว่าผลลงไปนะครับของนักเรียน ต่อไปช่องถัดจากผล เขาชี้ไปที่อะไรครับนักเรียน ชี้ไปที่ดอก ดอกของต้นพริกคุณครูนะครับคือตรงนี้นะครับ ดอก เดี๋ยวครูเขียนให้ดูถูกครับถูกต้อง เขียนลงไปครับคำว่าดอก ต่อไปอันที่3เขาชี้ไปที่อะไรครับ เขาชี้ไปที่ใบของต้นพริกคุณครูก็มีอยู่หลายจุดเลยแต่คุณครูเท่ชี้ตรงนี้แล้วกันนะครับจะได้เหมือนกันกับนักเรียน ใบ
ต้น
บอไอใบแต่เป็นสระไอ ไม่ม้วน ต่อไปอันต่อไปอะไรครับ ลำต้น นี่คือลำต้นของต้นพริกคุณครู นะครับเดี๋ยวเขียนคำว่าลำต้นให้ป.1 ได้ดู และส่วนสุดท้ายอะไรครับ ส่วนสุดท้ายเป็นรากนะครับ เดี๋ยวครูเท่จะหลบให้นะครับเดี๋ยวครูเท่เขียนให้ครบก่อนแล้วนักเรียนเขียนตาม
ระบายตรงนี้ไหมครับ
ระบายครับผม มาลองคิดช่วยกันหน่อยว่า เวลา เราลองคิดว่าเราเป็นต้นไม้เนาะเวลาเรากินน้ำเราดื่มน้ำเราดื่มเข้าทางไหนครับ
เราดื่มเข้าตาม ใบไม้
เราอะตัวเราอะมนุษย์เราอะเราดื่มน้ำทางไหนครับ
ทางปาก
ทางปากใช่ไหมครับแต่เราคิดว่าพืชเขาจะดื่มน้ำเข้าทางไหน
ทางดิน
มี รากมีลำต้นมีใบมีดอกมีผล
ล่า
เราคิดว่าทางไหนครับ
ล่า ล่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณครูเนี่ยจะลองรดน้ำให้ต้นไม้ครูจะฉีดตรงไหนให้กับเขาดี เอาตรงรากใช่ไหมครับเขาถึงจะ น้ำถึงจะลงไปใช่ไหม
ครับ
อ่ะงั้น เดี๋ยวเรา3คนช่วยกันฉีดน้ำลงไป นะครับ
ต้องเรียนก่อนแล้วค่อยเรียน ก็เรา
ฉีดลงไปที่บริเวณรากได้เลยนะครับ
มันจะดื่มน้ำจากตรงนี้แหละ
เขาให้ดื่มน้ำจากที่รากใช่ไหมครับ
ค่ะเสร็จแล้ว อุ้ย
โอเค แปลว่า พวกเราเข้าใจถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าต้นไม้จะ ดื่มน้ำนะครับหรือว่า กินสารอาหารอื่นๆผ่านทางนี้นะครับแล้วทีนี้ยังมีอีกนะครับเวลาเราทำอาหารเราเคยทำอาหารไหมครับ
ไม่
เวลาเราทำอาหารเราทำอาหารที่ไหนครับ
ที่บ้าน
ตรงไหนของบ้านครับ
โรงห้องครัว
ห้องครัวครูอยากทราบว่าห้องครัวของพืชอยู่ตรงไหนครับห้องครัวของพืช
มันก็จะอยู่ในดินนะ
คิดว่าอยู่รากไหม
น้ำหาในดินครับ
ครูใบ้ให้ว่าไม่ใช่รากครับ
นี่
ตรงนี้สวยบ้า
ใบไม้
ตรงไหนคิดว่าเป็นตรงไหนครับ
ใบไม้
คำตอบก็คือใบไม้ของพืชนี่แหละก็คือห้องครัวของเขานะครับ เวลาเขาทำอาหาร
ก็จะใช้
นะเขาจะใช้ที่ใบนี่แหละทำอาหารให้กับเขา แล้วค่อยพอทำอาหารเสร็จก็ค่อยส่งอาหารไปให้ที่อื่นไปให้ลำต้นกินบ้างไปให้รากกินบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะนี่แหละให้เรียนจำไว้ว่า เวลาพืชสร้างอาหาร นะครับเขาจะสร้างอาหารที่ใบ เพราะอะไรทำไมพืชต้องสร้างอาหารเองเพราะว่าพืชเขาไม่กินสัตว์อื่น อย่างมนุษย์เรายังกินสัตว์อื่นใช่ไหมครับ
ใช่
ไปกินปลาบ้างกินไก่บ้างแต่ต้นไม้เขาไม่กินอะไรเลยนะครับเขาก็เลยต้องมีห้องครัวของตัวเองก็คือใบของเขาเนี่ยแหละเป็นห้องครัวของเขา
เขากินแต่น้ำ เนี่ยมีรอยแตกด้วยครับครู
นี่แหละ และ สิ่งสำคัญนะที่ทำให้เขาทำอาหารได้นอกจากมีน้ำที่ส่งมาจากรากแล้วตอนเราฉีดน้ำลงไปน้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆตามลำต้นนะครับขึ้นไปเรื่อยๆจนมาถึงใบพอถึงใบเสร็จแล้ว สิ่งที่ใบเนี่ยต้องการอีกก็คือแสงแดด เหมือนกับเราเวลาทำอาหารถ้าเราไม่มีไฟเราก็ทำให้อาหารสุกไม่ได้ถูกต้องไหมครับ อาหารเราต้องสุกก่อนเราค่อยกินใบก็เหมือนกันพอได้น้ำมาแล้วได้อาหารจากดินมาแล้ว เขาก็ ต้องไปโดนแดด ครูก็จะพาเขาไปโดนแดดปุ๊บ ถือว่าเขาโดนแดดแล้วเนาะเขาก็จะสร้างอาหารออกมาแล้วอาหารที่เขาชอบกินคืออะไรรู้ไหมครับ
นอน
ใบเวลาต้นไม้ชอบกินเนี่ยชอบกินอะไร
ใบ
เขาชอบกินอะไรนักเรียนคิดว่า
ไม้
ครูให้เลือกระหว่างจะกินขนมหวานกับกินข้าวนักเรียนจะกินอะไร
ข้าว
นักเรียนจะกินข้าวใช่ไหมครับจริงหรือเปล่าไม่ใช่อยากกินขนมหวานหรือเปล่า
เขาไม่อยากกินขนมหวานหรอก
แต่ว่าใบครับชอบกินขนมหวานหรือชอบกินน้ำตาลครับเวลาเขาสร้างอาหารเขาสร้างขึ้นมาเขาจะสร้างน้ำตาลออกมานะเพราะฉะนั้นแล้วใบ เขาจะสร้างน้ำตาลออกมาที่ตรงนี้นะครับแล้วเขาค่อยส่งน้ำตาลไปลำต้นไปลำต้นกินบ้างไปให้รากกินบ้างไปให้ใบกินบ้างไปให้ผลกินบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
คนต่อไปตาหนู
นะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นอธิบายนะครับแต่สิ่งที่ครูจะถามพวกเราก็คือ อวัยวะแต่ละส่วนเรียกว่าอะไร
อันนี้
ถ้านักเรียนตอบถูกก็คือผ่านนะครับ
ผง
ผ่าน
ครูหนูยังไม่ได้เลย
นักเรียนครับเดี๋ยวต่อไปคุณครูจะอธิบายนะครับวิธีการตอบคำถาม นะโดยคุณครูจะบอกว่า ให้เราชี้ ส่วนต่างๆของพืชนะครับคุณครูจะให้เราถือไม้ตัวนี้แล้วชี้นะครับถ้าครูบอกว่าผล นักเรียนก็มาชี้ที่ผลตรงนี้ ใบ ตรงไหนเป็นใบนักเรียนก็มาชี้ดอก ก็มาชี้ที่ดอกลำต้น ก็มาชี้ที่ลำต้นรากก็มาชี้ที่รากถ้าตอบได้หมดผ่านให้คะแนน นะครับครูจะเรียกมาตอบทีละคนตามลำดับ นะ เดี๋ยวครูจะเริ่มจากคนแรกก่อน ธีรพงษ์ภูลสวัสดิ์ มาเลย อ่ะ มาหยิบเอาตัวนี้ครับอ่ะมาตรงนี้เลยครับมายืนตรงนี้เลย แล้วเราชี้ให้ถูกนะครับ ใบ ชี้ตรงไหนครับ ผล ดอก ลำต้น ราก โอเคถูกต้องครับให้ผ่าน เชิญนั่งที่ครับ ครูนะครับ ราก โอเคถูกต้องครับต่อไป ผล โอเคครับ ต่อไป ดอกครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค ต่อไป ใบ สุดท้ายลำต้นครับ โอเคครับถูกต้องผ่านครับ ดีมาก ณัฐนัยเดี๋ยวชี้ตามที่คุณครูบอกนะครับราก ลำต้น ใบ
คุณแม่ครับขอไปกินมาด้วยนะครับ
ดอก ผล โอเคผ่านครับ ดีมาก